อยู sea, ่น้ำเมียครับพอเนี่ยแล้วขนาดก็พอโอ้ยอยู่น้ำเมียบาดเนี่ยโบเมนมาอยู่น้ำคนอื่นไม่ไงเอ้ยเฝ้าเฝ้าวัดครับเอาถาจังสันเทาก็เฝ้าไปไปคันหน่อยไปหาสิเตรียมเตรียมเอาเงินเด้อเงินเงินหนเตรียมไปแล้วเรียบร้อยฮะมาบัดนี้เดือดพลาตีก่อนลมพัดฟอนฟงใบโกยดอกมันโวยน้าหมอกยัดยาาลุกปลาดูสันดาว ก้าวถึงพงอธิราธรรมบาบาเอาสังสมอคิดอาวรคันึงหลังสาตัวกายอกมาพลบาทิ้มาเป็นข้าวบาวนพงอธิราธวิทยังมากายเกี่ยวเทศ่อนจองบอกวาอย่าไกลเด็กงา ลาอีเดบาดสิมาทางทาสีดำคั่นลาอสาดฟันมาตกอยู่เอาว่าอยู่นตามกราบมาคุณบ่นี่พนมีจะเป็นเกิดแก่ใผู้มาฟังนําคิดเบิ่งแน่แต่สัมาพุทธเจ้าเหมนันเดียวอบ่วาปังว่าองค์จังเป็นข้าอมาฝูโคลงกินมกสิเอาน้ําเป็นนาที่เข้าพุทธเลตกมัวคุณ โนยนยนั่งเทพุ่เขียนกองกองบ่บไวเข้าเป้าตุวขค้าอีได้มเบื่อมือสานนายจุมเอ๋ยทานบอกินต่อข้าวตกเขาอันเพื่อวันิพานก่อนดสวดอนเดินป่าเป้าหยิบเวลายู่มือเบยกกาะหายให้นองคิดตายไปหาแม่นั่งที่ัวอาดมเอ๋ยอนไหนไปหาน้า อนนท์เอยอนนท์ไปเมาบกดุงพาลันหาน้ำหาหนองได้กะเลยขึ้นรอบคนนั่นกะเป็นปาะไปในน้ำเน่าขังอยู่พวกต้อยน้นกุมเอาะนติดพอกนั้นพองค์ดตามติดมองอหูเพรีแต่ว่าเวนมาชวงไอนยมมานึงห้ เอามาทุนอ oh, ุปน oh, oh, e, ีอันยโอ้ยบอกมาน้ำบอกมีท uh, ี่เดียวคกป่วกว่วน้องเยียจังได้คือสิสันบอดไอ้ดอกตังบอตักมาพระองค์ตาฟังอาจารย์อเคอาุน่ส้ำปิดฟอกับหลังคุณไปตักมาอโอ่บ่วางอานแยงคงคั้งนำบอลว่งกุดมัวโดยใส่

เงิน้นันคือหน่วยแกวอัดแล้วซับพึ้นประสง,ง,งสค์เงินในกลซับสิตใจกินสินเสพแม่นไปใส่บ่มีเวน้นเข้าจำเป็นได้ในส่ใจแ่นมีหน่อยมีหลายติดกระเป๋าเขูาดูแลตัวเป็นแก้วกูมือเข้าอยู่ในซูมือกันย้อนคันดอกกันตาผู้อัชราเศร้าสวนกับบัดขคาแต่ไไรไดเ้เกิดพารล็ตตะพดไทยเหลือดิ่นไปได้ขายสงุง วังเอาเงินมองถกเพียงคารอบออกสับไว้พอบาดได้ไวมานี้ขับรถเม้รถแท็กซี่สามรอปันกยัดหามนี่กะวังอึ้นตาสิแดนหายักมีแกว้วซุมเจ๊เกี่ยวขายค่าการะหางโปรยิบวางกับมากนซุมปอสานกะเงินจางอยู่บอ่อถอยราสกัดแง่น่อยเกาเอีนั่งอเอามือเขียนนี่แล้ว กายังคอยเงินเดือดถลัำเงินดื้อยานเขินใสแต่เมือนไทยเฮายังกู้ยืมเงินประเทศดื่มแถมเป็นตัวเด็ดมือล้วงทั้งทุกอย่างดอกดอเบี้ยบีบดีแล้วขี้ตันภัยผู้มีทรัพย์ดันว่ายิ่งใหญ่มหาสารประกอบการเนี้ยไรยกัว่าใครมัวปากแม่ที่ทำการค้าลงทุนขอกคุญส่วนกระสบล้วงเฮ็ดได้เอมีเบี้ยมากตะตนัน แต่ว่าผมนี่เป็นแค่ลูกจำตาตานจอยบอกขออยังขาดพ่อโอนทั้งตามยังอยู่งเพียงนี对对 <S <S ้แมงกว่มีสีสับแหลกกระเป๋าแป้ปั่นปีบางเกิดเป็นโลกสับจากเดินนำทางคนเดียวหน่อยบอกคอยมุนคนคิดโต๊ะมาจังไลผู้สาวเออกระดมอยู่นี่แล้วเดี๋ไปรำชม โอ้เออจังน้อยดีนะโอ้วาผู้อเสอเลยผอาก่นนเออเ้าเอาทำนั่นล่ะเร้าไปจีบสาวเลรื้อเบิดรืมอเบิดตัวอ่ะ มาซาบาดบังหานปากปวดใจคิดถึงึงดูมาตังใจเบาหายมอดำเถอะน้องและกินไบมาดวงกินเลง่เส้ตตัวเองเป็นตาลนายปากบว่าเบื้อขอร้ายบ่อยากกินบ่อยากกอแต่ใจน้อง มมอยแผลกันเขาไใว่าเขาหล่อมาเขาลวงแทบใจหวังเย็นเขาที่พ่ส้งได้นอนกลัวเอาพวอดมึงแค่แม่คนขับ luồng chạy gửi tông anh thấy lời nhưng không tăng ở một qua bắc nhưng có đằng tôi trái nhìn đắt tha kiếm ta bỏ qua những mắt mày nàn vô thật đường khen sẽ là à tăng chạy đi khi ní tông đường thông Thì, đường vô dịch mày biết để khó đọc ná gắn văn lương thâu thâu ta mưa cài nắng bay ta đâu đi

เธอใจน้อยนักอย่าลืมตัแต่อะไรไม่รีเจ้าคือแก้วที่ประดับที่วีถ้าเธอนี้เมือนรัางไม่มีดีบวันตำบัดนมาคอยมาหอนมาบาอดขอถึงจะไม่ปากคนใจใจคิดเดเจ้าไม่เอาฟีบส่สนย่ำปาบนแต่ะวันีิแดงคิดวาแน่หพวงคนบ่มีสิ่งบางบีบบางเกิกองเห้ได้ เล่าดังหัวใจยืดหึงน้อยทางเทการสงการต์เป็นปน่ารายเกินผ่านไปเฮยอยู่กับใครฉันจับได้ไม่ไปรุ่มเดือนรดจักกันรอวันนนอเธอกันเป็นเพื่อนมาเดือนมีสาววันเดือนทามาเพื่อเพื่อนละใครอัดคี่วานเออคนบอกยิ้มห้ วกสีแดงเธอใ้ไกลๆก็สาดน้ำกันรถนัเที่ยวกันวันทั้งวันขัามาดีเดียวนาเห็นตะนานอาดําปนยิงามาใส่ในเขาไรในสุสุุมุ้กควาหลวงตนที่มั่งของมึงวางหัวใจเบาๆบันกับมันตัมไก่ไก่นรนสุกนล้งนอยังสีทองมันงาน กบะบานที่บ่มคีคนคงตั้มกับวันนี้มีเรีเสียงกันทังเยาเยวาแก่นจะบ่อ,อยเสียงอยก็จาาสะรัค์ันต้องกันเป็นบูซซองเราหยิบแก้มเธอเาเบาเธอละเมาว่าฉันยิง่งเหเธอจารอยเล็บเธอขวดเองท้่วนปากหอดสลุกอย่าต้องตววเทานัรูไหมไม่เคยเทางตจำได้ดีจำได้ดีทำ,ำไมนอวันนี้ จะมีเหมือนวันนั้นเลยติดวันนันเธอและฉันคงไม่ทิดเลยเกี่ยวมีที่ไหนเลยตอนที่เคยไม่เห็แม้เอาก็ยังเอากินไปนะก็มีปัญหาใจไขววนจิ้วันไปจิดเมื่อนั้นให้เอียบอกแล้วเจอดูหากเออคนใหม่มาตอนเข้มขมวดเข่าต้องเป็นตายให้มาทำลายหัวใจนอน คสูงสุดสั่งสมานเป็นแฟนโดยคนแกล้งแกล้งยไอ้เสียใจเลยมาเดินไปไหนไอ้เห็นเธอขัตีทำปัดเตียสองขับเตี้ย มาตีนมาัะเินผสาวอย่าเอินเข้าแดบใจเฮียแม่นักเอยมีตะกมาดีทเตี้ยก็ปเระเามีบัวเจ้าสเตนมีบรเจ้าหสนนตการโดนาจคนมาซอยสุรพุ ວ່າໃຫ້ມາໃຫ້ເອົາໂ

สาวเมือ้องผู้นะสาวเยวงเซบอลบัตทอรคอนสีแจม้มผู้สาวปีนเสือนะ้องด็บเด็กคอนพวกผู้สาวเมื่อน้องเพิ่นะผัดแก่สินหงมป้ายกีบเขาต้มหนูแหนอยู่ยังขึ้นน่ารัอบัดนี้หันมาจาถึงหลาสุดสดาผู้เมียใหญ่สาวละไมโขมชีมุนะ้งผู้โกร้องไปเบาซุปเพิ่ลฟังเบิกนัง คือสดาโมกพุทธการแสดงเหตุครับนางเอกสาวรับไม่น้อยโขงชื่อหุ่นละบทครับโอ้ Can't อาจารย์ใหญ่ยาคูทั้งแม่คุณควางชนปูที่มางานนี้เองอันสุรีเขาว่ายไปติดวกยาตาลทุกทางงานที่เอขัวสุกนเอนออนุสนต่อเรื่องเรื่องเราตามประวัติเพื่อให้คนฟังสัตว์บ่ตอเต ไดปหปดนเ่็มาแกมไม่เสีื่อม่เตลือมีพันคอบ่เบี้ยคอันนี้ล่ะพี่น้องผู้ขาซเสือสด,ดาเดโน,โนสมัวน้ำตามหาสาว่าไปมันแล้วอ,อันว่าสุดสดาเก้วเป็นเพียกวางพี่ มาขามาดอกน้อยจำไว้พ่อเมียเยนเดี๋ยวนี้เพ,พิ่อพนธาบ้าบคุณก็เป็นพี่เพื่อนะกะ็ได้ก่อสร้างสาราาไปดอกเพื่อาทนส่วนว่านองสุวนรำมาสร้างยอดสองสุนั้นถ้าก็ได้สร้างสามดอกพังกันสุกิต,ตาวานัันได้ทำสวนดอกใหม่ไว้เพื่อกันกุศลเมียสังโค กขวัวเฮ็ดหุ่นเมียก็ได้สิไปแย่งดน่อแคนสิงเข้าเป็นหญิงว่าโศสังเสียกันบ่ได้ค่ะเสียเวลาเวียกบานเอ้ยกันยาวเอ้ยกัน เป็นเมียไงของไอพีมาคามโนไอพีมาคามโนเป็นเพ็่นคนใจบนสุด้าเป็นสังนาบอกอสางเมียสามนบบาม้มาบ็นกะสางที่กันสุดสดาบอสัวสา่างอีหยังเลยมันยากเพื่อนเอดีวยวคนเดียทางคนได้กระทอกันหัวสังเล้ยวมันก็นเล้วสิไปว่วนน้ำหยังน้องเมโน,โนสุดสดานั้าเพ่งสอิอยูง่อนท่าแ่งเล่น นังผบกไปแบยังนี้ต่คนสวยๆงามๆเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเนาะบ no. <laughs> ้าโทษเสียงได้บ่ผานเสียงดีเนาะนั่นดีมมากอุ้ย้ขอเบาน้ำเน้ใ่เขอเบาน้เน่กี่ย่งละ่นเซืออยู่เด้ซื้อมาหนูมีซื้อยูหนูน้ำหนเออบังหนูหนูื่มานา สาวเจเจ้าสาวสาวเจ๋อเพงบ้าท่ตมเลยสาวเจวน้าน uh, um, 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 so er ี่ะสาวมากบนขี่บกนอ้าหาบอกไปตัวตีบตรวเด็เอ่ยเป็นเสเป็นสาวอยู่นี่วันนี้กเยจะเสพหบนไหลหมวนมวนนี้จ้ากรเมนนสมอกรเมีนตัวน้ะบางเด้เป็นยังคนน่งซอยลอยใส่เด่ยยุ่นันบริยบอกข้าสัขอโทษอีกจะอยจะที่เบาไหม เจ้ามาล้อมห่วยมาล่ำกักกันเนาะเจ้ามาล่ำบอกคนผูดแบกใงญ่ามาล่ำสิม้าเ่ยนัน้าบอล่ันาบอล่ำหัวหน้าบอกยายาตัวคนวบางสัเอาเมียนตัวเอาน้ำจืดนี่นี่นอ้คู่บ่บัวด้คู่ล่ำไม่เปิดฟังแนวปัจจุบันสาวเจอแบบล่ำเปลี่ยนเนี่ยไม่เก่งกมะคู่ย่างบัวัวแดนเ้อนางเอกเ้อแต่หัวหน้ายังโกยัน เดี e ๋วหัวหน้าจะไม่ถึงซ่าใหญ่ไลยใหญ่พอเลยนี่อดอกเห็นบอเป็นหัวกวัเต่าเห็นบอกเออบอกเป็นเหล่าละยานมาสั่งเนมาเอาไปชิบลายานเอาหน่าเอาแล้วพอขึ้นนะแล้วเดี๋ยวมาพอขึ้นคอหัวบอลหนาวดวงนั่งเสียงเสียงนกาจะจะดนตรีน้องเคนทั้งหลาย หน้าหมอกยศ์หยาดหน่อยมะนาวจอยอยู่ว้านไกลแสงตะวันเคลื่อนง่ายลาเปลี่ยนสุนเสียงตกกลางคืนมีหมอลำมาเที่ยวงานทจนแก่อุ้ยเฮ้ยนึวบางออกมาบ้านหันหัวหน้าแล้ววะไว้เจ๊าจะออกไปนีจะอย่าล่ำดึนเด้อ อยากฟังเตยแล้วป่ะแต่ร่ังกายมาเลจะกระเซ้าเด้อเพื่อนบ่างูทั้นงหลังที่เ่อที่่าได้เตยแล้วป่ะเพื่อนบ้าน้าเวที่อยากฟอนเมนบอลนีตั้งแต่อยากฟอนอยากเงวเมนบอเออโอ้ยซานบ้าเอาตบมือแจวมีแมมต้นตอกขากาูกี้เนอะนะเอาี คุณน่ลังโงพนจักอนนั่นหรือล่ะพนจักบอนเป้าแตัวก็เนพคนลายนะคะขอบรุเบนใหญ่ใจนะคะเ่อคุณาเอาปลาเอือยยาสีเไหลได้ถอเดี๋ยวพันักเตยว่าสันพันวาเอเนหยักบ้อนันบ่อยเปาพนวาันบ่ใหาเปล่ายเวแตุ่ากระายคาโตเ้าคือกำจันละเอยดีเนาะยัดวตกพัดกระบาเอาขอเป็นกำลังเร่ใจ